สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ Papha สองแปดเก้า นะคะนำผ้าไหมสุรินทร์มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้พีผ้า ขาวม้านะคะ ลายแบบโบราณนะคะมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปไว้ใช้ไปเก็บสะสมนะคะเป็นของฝากของที่ระลึกของชำร่วยนะคะ บางที มีข้าราชการย้ายเข้าออกอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนใหญ่ก็จะผ้าขาวม้าก็เยอะนะคะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ มาชมผืนแรกนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าขาวม้านะคะผ้าขาวม้า ขนาดประมาณหกสิบเซน คูณสองเมตรนะคะเป็นผ้าขนาดผ้าคลุมไหล่นะคะ ลาย โบราณนะคะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะโทนโบราณนะคะขาวม้า แบบนี้นะคะชายผ้านะคะ เหมือนเจือยตรงนี้นะคะแบบนี้ ผ้าขาวม้าส่วนใหญ่จะไม่มีขลุยนะคะ ของท่านชายจะไม่มีขลุยนะคะ นี่ ผ้าขาวม้านะคะแบบนี้สนใจทักมาค่ะ ผืนละ เก้าร้อย เก้าสิบบาทค่ะ ผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะราคานี้ เย็บริมนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าขาวม้า สวยๆค่ะ ผืนต่อไปนะคะขาวม้าอีกผืนหนึ่งนะคะลายแบบนี้ ขาวม้าโทด้วยไหมบ้านนะคะ ลายแบบโบราณนะคะ นี่ ทอด้วยไหมบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะขั้นชายผ้านะคะไหมบ้านค่ะ ผ้าขาวม้าทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนละเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ไหมบ้านสวยๆนะคะ ราคานี้คือเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ มาอีกผืนหนึ่งนะคะ ผ้าขาวม้าอีกผืนหนึ่งค่ะ เป็น ผ้าโทด้วยไหมบ้านนะคะผืนนี้ก็ไหมบ้านเหมือนกัน ชายผ้านะคะ ผ้าขาวม้านะคะสวยๆทอด้วยไหมบ้านค่ะผืนนี้ เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ทอด้วยไหมบ้านสวยๆนะคะ ไหมบ้าน ยังไงก็สวยค่ะมีเสน่ห์อาจจะมีปุ่มๆบ้างเสน่ห์ของไหมบ้านอยู่ตรงนั้นนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ไหมบ้านอีกผืนนะคะขาวม้าไหมบ้านอีกผืนหนึ่ง วันนี้มี ผ้าสวยๆนะคะผ้าขาวม้าทอด้วยไหมบ้าน ไหมบ้านก็มีเสน่ห์ไหมจุนก็มีเสน่ห์เป็นของตัวเองนะคะ ผืนนี้นะคะ ขาวม้าทอด้วยไหมบ้านสนใจทักมาค่ะผืนละ เก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะขาวม้าขิดนะคะช้าง เนี่ยค่ะ เป็นลายแบบนี้นะคะขาวม้า ลายตารางหมากฮอตแบบนี้นะคะ ขิดช้างค่ะ เป็นลาย เป็นผ้าขิดช้างนะคะแบบนี้ชายผ้านะคะสนใจนะคะผืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ขาวม้าขิดช้างนะคะ สนใจทักมาค่ะ ราคานี้คือเป็นราคาที่เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ ขาวม้าขิดช้างนะคะ เป็นลายโบราณแบบนี้นะคะลายขาวม้าโบราณนะคะ ขิดช้างค่ะ ช้างแบบนี้นะคะ ชายผ้าค่ะ แบบนี้เป็นลายโบราณนะคะชายผ้านะคะผืนนี้หนาสวยค่ะสนใจทักมาค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ผืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ราคานี้คือเย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ขาวม้าอีกผืนหนึ่งนะคะ ขิดช้างเหมือนกัน นี่ค่ะ ช้างแบบนี้นะคะ อันนี้ ขาวค่ะ ตรงนี้ก็ขาวนะคะ เป็นขาวม้า แบบโบราณอีกผืนหนึ่งนะคะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เย็บริมอาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ นี่ค่ะ สนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ